สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆทุกคน ก็มานำมาดูเหรียญพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นเหรียญ2 บาทนะครับผม นี่แหละครับ เหรียญ2 บาทรัชกาลที่ 9 มาดูด้านหลังเหรียญนะครับ นี่นะครับ 2 บาทนะครับ เหรียญ2 บาทสีเงิน 2549 48 นะครับ 2548 นี่ครับ สภาพยังใหม่อยู่นะครับ เหรียญ2 บาทนะครับ 2 บาทสีเงิน ครับ ด้านหน้าเหรียญ ต่อมาก็มาดูเหรียญทองนะครับ เป็นเหรียญสีทอง พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ เหรียญสีทอง ใครมีก็เก็บไว้นะครับ เหรียญพ่อหลวง ด้านหลังเหรียญ สีทองนะครับ เหรียญสีทอง 2559 นะครับ สวยสดงดงามนะครับ สีทอง ปี 59 สภาพก็ยังใหม่นะ ปี 59 มาดูอีกหนึ่งเหรียญ อันนี้ปี 60 สีทอง นะครับ เหรียญสีทองปี 60 เหรียญ2 บาทนะครับ รัชกาลที่ 9 พ่อหลวงนะครับผม นี่เหรียญสีเงิน เหรียญสีเงินพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ใครมีก็เก็บเอาไว้นะครับ เหรียญ2 บาท นี่ปี 59 โอ้ ครับ ก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงแค่นี้นะครับ นำมาดูเหรียญ2 บาทสีเงิน สีเงินกับสีทอง นี่ครับ เหรียญ2 บาทสีเงินสีทองนะครับ ก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงแค่นี้นะครับ กดติดตามได้นะครับทาง YouTube